สวัสดีครับ ผม อาร์ ซี ทู ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ประเภท Wireless Bridge นะครับ ตัวนี้เป็นของ TRENDnet รุ่น ที อี ดับเบิลยู หกสี่ศูนย์ เอ็ม บี นะครับ การใช้งานของตรงนี้คือไป bridge สัญญาณ Wireless นะครับ ที่เป็นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วมาใช้เป็นพอร์ต LAN แทน ตัวพอร์ต LAN ของเขาก็จะเป็นพอร์ต LAN ที่เป็นแบบ สิบทับร้อยนะฮะ สี่ พอร์ต คำว่า เอ็ม บี ของเขาก็คือ Media Bridge ความหมายก็คือสามารถทำเป็นพวก ดับเบิลยู เอ็ม เอ็ม คิว เอส เป็นพวก Priority นะครับ จัดสรรความเร็วได้ในเรื่องของความสำคัญ อาจจะเป็นส่งข้อมูลระหว่างเสียงหรือว่าภาพนะครับ ว่าอันไหนจะให้เร็วหรือว่าช้า ปรับระดับเป็นแบบ High Medium Low นะฮะ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับใช้งานในเรื่องของ Enable Blu-ray ได้นะครับ ดู Television ดี วี อาร์ Gaming Console ได้ผ่านพอร์ต LAN นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้สำหรับเป็น Multi Media แบบ Bridge นะครับ bridge ไร้สายลงมาเป็น LAN มีพอร์ต LAN ให้ สี่ พอร์ตนะครับ รองรับโหมด ดับเบิลยู พี เอส ในการเชื่อมต่อระหว่างผ่านไร้สายระหว่างกันนะฮะ ก็อาจจะใช้ตัวของ Router Wireless ที่มีโหมดนี้เนี่ยเชื่อมต่อกันได้ แล้วก็ bridge ลงมาเป็น LAN นะครับ ความเร็วเป็นแบบ สามร้อย เมกะบิต per sec นะครับ บนไร้สายก็เป็น บี จี เอ็น นะครับ พอร์ต LAN สี่ พอร์ต อ่า ตัวอุปกรณ์ด้านหลังก็จะมี แอล อี ดี Status นะครับ มี ดับเบิลยู พี เอส Bottom LAN นะครับ สี่ พอร์ต แล้วก็ Power Connection Connector นะครับผม การใช้งานก็คือตรงนี้นะครับ bridge ระหว่างไร้สายมาแล้วก็ดึงลง LAN นะครับ ดึงเข้า Blu-ray เครื่องเล่นนะครับ เกมต่างๆที่เป็น LAN ได้ หรือว่าเป็นทีวีก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถจัดสรร bandwidth ที่ตัวมันได้ ว่าความสำคัญตรงไหนจะมากหรือน้อยกว่ากัน ตรงนี้ทำได้นะครับ bridge ลงมาเป็น LAN นะครับ ตัวนี้ ตัวในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ มาแกะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะฮะก็ ซี ดี รอม นะครับ เหมือนเดิม User Guide นะครับ การติดตั้ง เอ่อ Quick Install Guide นะครับ เป็นเอกสารนะครับผม ตัวนี้สามารถผ่าน เอ่อ ใช้เป็นแผ่น ซี ดี ใช้เป็นเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ เข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ ตรงนี้จะเขียนเลยว่า เออเปิดเว็บเบราว์เซอร์พิมพ์ เอช ที ที พี ตามด้วย ที อี ดับเบิลยู นี่ตามชื่อนะครับ แล้วก็ Enter เข้าไปใส่ username password login สามารถเข้าผ่านเว็บได้นะฮะ แต่ถ้าเอาติดตั้งง่ายๆ ก็กด ดับเบิลยู พี เอส ที่ตัว Router Wireless ของเราไว้นะฮะ แล้วก็มากด ดับเบิลยู พี เอส ที่ตัวอุปกรณ์ตัว เอ่อ Media Bridge ตัวนี้ได้เลยนะครับ ลิงก์กันแบบ One Touch นะครับ ที่เขาเรียกว่า One Touch One Touch Wi-Fi นะครับ ดับเบิลยู พี เอส นะครับ ในกล่องก็จะมีพอร์ตแลนให้หนึ่งเส้นนะครับอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ตัวนี้ใช้อยู่ที่ เอ่อ สิบสอง โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ ที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีอะแดปเตอร์เข้ามานะครับ มีปุ่ม on off นะครับ สวิตช์กดติดกดดับนะครับ พอร์ตแลนหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบทับร้อยนะครับ เมกะบิต per sec มีทั้งหมด สี่ ช่อง สี่ แลนนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น TRENDnet นะครับ แล้วก็รุ่น ที อี ดับเบิลยู หกสี่ศูนย์ เอ็ม บี นะฮะด้านหลังจะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ แล้วก็มีปุ่ม reset ปุ่ม reset จะอยู่ด้านด้านใต้อุปกรณ์นะครับ ก็สามารถเคลียร์ค่า restart ได้หรือว่าค้างเพื่อ reset factory ประมาณ สามสิบ วินาที ปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส อยู่ด้านบนนะครับ ปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส แล้วก็มีระบายอากาศด้านบนด้วยนะครับ มีสัญลักษณ์ของ Wireless นะครับ ช่องแลนสี่ช่องนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ไฟของ power ก็ในการเชื่อมต่อเราสามารถสังเกตได้ที่ตรงนี้นะครับ ในการ bridge สัญญาณมา อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้นะครับ ตัว Media Bridge ตัวนี้ ก็ขอจบการแกะกล่องนะครับ อุปกรณ์ของตัวของ TRENDnet นะครับ ตัวนี้เป็นประเภทของ Wireless Bridge เป็นรุ่น ที อี ดับเบิลยู นะครับ หกสี่ศูนย์ เอ็ม บี นะครับ ก็เป็น Wireless สามร้อย สิบทับร้อยทับสิบทับร้อยนะครับผม เมกะบิต per sec ที่พอร์ตแลนสี่ช่อง bridge ลงมาเป็นแลนใช้งานได้ แล้วก็ขอจบการแกะกล่องเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าสนใจหรือว่าต้องการศึกษาข้อมูลก็เข้าไปที่เว็บ sys ทู ยู ดอท คอม ได้เลยครับ สวัสดีครับ